แสงแดด สัมผัสผิวน้ำสายลมพัดเบาๆใต้ท้องตะวัน ชวนเพื่อนพี่น้องร่วมทางใต้น้ำลึกไปดูปะการัง ไปดำน้ำพร้อมกัน ดูปลาสีสัน
สวัสดีครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมาว่ายน้ำกับปลาใต้น้ำแบบเยอะมากกันที่เกาะเหลาเหลียงจังหวัดตรังครับ
แสงแดด สัมผัสผิวน้ำสายลมพัดเบาๆใต้ท้องตะวัน ชวนเพื่อนพี่น้องร่วมทางใต้น้ำลึกไปดูปะการัง ไปดำน้ำพร้อมกันดูปลาสีสันงดงามจริงนะที่ทะเลตรังนี้งามเกินพอ ชวนเธอมาใกล้ๆลองดูสักที ท้องทะเลฟ้านั้นสดใส ทั้งปลาน้อยใหญ่ ว่ายตามเรา เกิดเป็นยักษ์หมึกหอยหลอดสิ่งมีชีวิตสวยงามไม่เบา โอ้ ไปดำน้ำพร้อมกัน ดูปลาสีสันงดงามจริงนะที่ทะเลตรังนี้งามเกินพอ ชวนเธอมาใกล้ๆลองดูสักที ตอนนั้นมันเงียบสงบมีแค่เราและความเงียบนี้ขอใช้เวลานี้อย่างนี้ในทะเลรังแห่งนี้ ไปดำน้ำพร้อมกัน ดูปลาสีสันงดงามจริงนะที่ทะเลตรังนี้งามเกินพอ ฉันจะมาใกล้ๆลองดูสักที
ยังไงครับถ้ามีโอกาสนะครับอยากมารู้จักที่นี่มากขึ้นนะครับ ตามมาที่ผมได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเที่ยวตรังกับบังกระดาษให้ด้วยนะครับแล้วอยากให้ผมพาไปเที่ยวไหนนะฮะบอกได้เลยและเดี๋ยวรอดูกันว่าทริปหน้าเราจะพาทุกคนไปรู้จักที่ไหนกันอีกครับสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไปดำน้ำพร้อมกัน ดูปลาสีสันงดงามจริงนะที่ทะเลตรังนี้งามเกินพอ